รียนก็ชื่อโรงเรียนของท่าน ชื่อโรงเรียนให้ ใช้ชื่อโรงเรียนที่ ปรากฏอยู่ในใบแต่งตั้งนะครับ แล้วก็บรรทัดต่อมาสำนักเขตก็ไม่มีอะไรสำนักงานพุทธศาสนาชาติก็ไม่มีอะไรนะครับทีนี้ ที่เป็นตัวหนังสือนะครับก็ขออนุญาตใช้เป็นตัวหนังสือ ฟอนต์สารบัญนะครับ มติที่ประชุมคณะกรรมการ โรงเรียน เปิดดูหน่อยครับเป็นยังไง นะครับ มติที่ประชุมคณะกรรมการโรงเรียน กไก่วิทยา ครั้งที่ เท่าไหร่ ไม่จำเป็นต้องครั้งที่หนึ่งนะครับนี้แบบฟอร์มจะบอกว่าคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนของโรงเรียนพระปริยัติธรรมก็จะใช้คำว่ามติที่ประชุมคณะกรรมการโรงเรียนเลยแก้ตรงนี้ด้วยนะครับ แก้คำว่ากรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานออก นะครับใช้ชื่อที่เรามีอยู่ในประกาศของเรา นะครับเพราะเป็นโรงเรียนที่มีวัตถุประสงค์พิเศษนะครับโรงเรียนพระปริยัติธรรม ก็แก้บรรทัดแรกมติที่ประชุมคณะกรรมการโรงเรียนกไก่วิทยา กไก่วิทยานี่ยกตัวอย่างนะครับอย่าเขียนลงไปนะครับ ครั้งที่มีประชุมกี่ครั้งครับคณะกรรมการสถานศึกษาบางโรงเรียนอาจประชุมครั้งที่2ก็ได้ บางโรงเรียนอาจจะประชุมครั้งที่1ก็ได้ครับ2563ประชุมวันที่เท่าไหร่ครับ ไม่ต้องเอาวันที่3เมษายนพร้อมกันทั้งหมดนะครับ นะเดี๋ยวผู้ประเมินก็จะสงสัยว่าเอ้าคุณคือประชุมพร้อมกันเบิดแท้กลุ่ม7นี่เขต7นี่ นะครับ ประชุมวันที่เท่าไหร่แล้วก็จะต้องมีร่องรอยหลักฐานไว้ด้วย จะเป็นบันทึกจะเป็นรายงานการประชุมนะครับต้องมีร่องรอยหลักฐานนะครับ เดือนไหนก็ได้นะครับแต่ควรเป็นประมาณนี้ครับเมษา นะครับต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนนะครับนะเพราะว่าการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาหรือ SAR นั้นเนี่ยนะครับจะต้องทำหลังจากที่สิ้นสุดปีการศึกษาแล้ว นะครับ ต่อมาได้พิจารณาความเห็นชอบ รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาปีการศึกษา 2563 ถูกไหมครับดูด้วยนะครับ 2563 นะครับของโรงเรียน ก็ใส่ชื่อโรงเรียนจุดๆไม่เอาแล้วนะครับไม่มีจุดนะครับ เห็นชอบให้ดำเนินการนำรายงานต้นสังกัดและนำเผยแพร่ต่อสาธารณชนได้ และก็ลงชื่อ ครับ ในวงเล็บก็จะเป็นชื่อเต็มของ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ไม่มีจุดๆหน้าไม่มีจุดๆด้านหลังชื่อสกุล นะครับเอาออกให้หมดเลยนะครับจุดๆทั้งหลาย ประธานคณะกรรมการโรงเรียนก็ระบุชื่อโรงเรียนของท่านจุดๆเอาออกให้หมดนะครับ ผู้อำนวยการก็เช่นเดียวกัน นะครับก็ลงชื่อแล้วก็พิมพ์ชื่อท่านผู้อำนวยการลงไป นะครับแล้วก็บอกชื่อโรงเรียนนะครับ จุดๆเนี่ยออกให้หมดเลย นะครับ จะไม่มีจุดๆหลงเหลืออยู่นะครับเพราะไม่ได้เป็นแบบฟอร์ม นะครับและประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ นะครับมีพระเดชพระคุณสงสัยไหมครับเลื่อนวิรุณนักวิชาการวิรุณเลื่อนขึ้นไปสุดๆนะครับ บรรทัดล่างครับใต้เส้นดำ บรรทัดเลื่อนมาข้างล่างลูกเลื่อนมาข้างล่าง ล่างสุดครับบรรทัดล่าสุดครับ รายงานประเมินตนเองของสถานศึกษาปีการศึกษา 2563 โรงเรียนตรงนี้ครับ หลายโรงเรียนก็ยังไม่ใส่ชื่อโรงเรียนมานะครับใส่ชื่อโรงเรียนให้หน่อย ยังจุดๆอยู่เลยนะครับ นะใส่ชื่อโรงเรียนมาตรงนี้ด้วย จากการตรวจสอบนะครับหลายโรงเรียนนะครับยังไม่ได้แก้ไขตรงนี้ยังว่างไว้อยู่นะครับนะก็เริ่มจากหน้านี้ไปทุกหน้าบรรทัดที่อยู่ด้านล่างสุดก็จะเป็นชื่อโรงเรียน จะจัดชิดซ้ายมือหรือ จัดชิดขวามือก็ได้ นะครับรูปแบบตรงนี้นะครับนะคำว่ารายงานจะจัดชิดด้านซ้ายมืออันนี้คือจัด ชิดด้านซ้ายมือนะครับท่านจะจัดชิดด้านขวามือก็แล้วแต่นะครับก็สุดแท้แต่โรงเรียนนะครับ ผ่านนะครับหน้าที่2มีผู้เข้าร่วมประชุมสงสัยซักถามไหมครับพระเดชพระคุณแล้วก็พี่น้องผู้บริหารครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับสอบถามได้ครับนะมี การประชุมแบบพี่แบบน้องกันนะครับนะเป็นบรรยากาศกันเองนะครับ อันนี้ เบสิก นะครับเป็นข้อมูลทั่วๆไปนะครับแต่ก็ยังมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหน้าที่3นะครับหน้าที่3ก็จะเป็นคำนำครับ นะคำนำครับ คำนำก็จะมีแบบฟอร์มให้ส่วนใหญ่ก็จะพยายามไม่ให้มีชื่อโรงเรียนเยอะ เพราะบางโรงเรียนก๊อป ตั้งแต่คำนำกันนะครับชื่อโรงเรียนแก้ไม่หมดนะครับก็จะให้ปรากฏชื่อโรงเรียนอยู่ย่อหน้าที่2ที่เดียวครับตรงจุดๆโรงเรียนกอไก่วิทยา จบเลยนะครับไม่ต้องใส่หลายที่นะครับเพราะว่าโรงเรียนก๊อปไปแล้วแก้ไม่หมด นะครับ ย่อหน้าที่1โรงเรียนก ย่อหน้าที่2โรงเรียนขอสรุปว่าโรงเรียนไหน มันเจออย่างนี้บ่อยนะครับเพราะฉะนั้นแบบฟอร์มก็ให้มีชื่อโรงเรียนอยู่ย่อหน้าที่2ที่เดียว และก็บรรทัดรองจากสุดท้าย นะครับโรงเรียนจุดๆๆแค่นั้นเอง นะครับ นำเสนออยู่ที่นี่ใช่ไหม นะครับ โอเค อ่านไหมครับ ง่ายๆครับไม่เป็นไรหน้าที่4ครับ ในส่วนหน้าที่4ก็จะเป็นหน้าสารบัญ นะครับ ก็มีคำนำบทสรุปสำหรับผู้บริหารแบบฟอร์มนี้เลยเพียงแต่โรงเรียนใส่ หน้าเข้าไป นะครับ ใส่หน้าเข้าไปนะครับ คำนำบทสรุปสำหรับผู้บริหารส่วนที่1ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษาส่วนที่2รายงานผลการประเมินตนเองตามมาตรฐาน แล้วก็มีมาตรฐาน1 2 3ส่วนที่3ก็คือภาคผนวก นะครับ หน้านี้ไม่มีปัญหานะครับผ่านไปนะครับหน้าที่5ครับบทสรุปของผู้บริหาร นะครับหรือบทสรุปของผู้บริหาร ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลพื้นฐานที่จะเน้นไปที่ ผู้บริหารสถานศึกษาหรือผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ข้อมูลพื้นฐานชื่อโรงเรียนที่อยู่ก็ใส่ให้ครบจุดๆไม่เอานะครับไม่มีจุดๆในบรรทัดใดบรรทัดหนึ่งนะครับจะมีเฉพาะ รายละเอียดชื่อโรงเรียนกไก่วิทยาที่อยู่ก็ใส่สังกัด กับ สังกัดสำนักเขตการศึกษาภาคปริยัติธรรมแผนกสมณศึกษาเขต 7โทรศัพท์โทรสารเปิดสอนระดับชั้นไหนถึงชั้นไหนครับ มีจำนวนนักเรียนกี่รูป นะครับโรงเรียนมีเนื้อที่กี่ไร่ นะครับชื่อผู้อำนวยการตรงนี้ขาดไม่ได้เพราะเป็นบทสรุปของผู้บริหาร ชื่อผู้บริหารหรือชื่อผู้อำนวยการเนี่ยจะ ขาดไม่ได้ ต้องมีชื่อผู้อำนวยการโรงเรียน นะครับ ชื่อผู้อำนวยการโรงเรียนพระครูขอไข่ อายุพรรษาโทรศัพท์อีเมลวุฒิการศึกษาสูงสุดดำรงตำแหน่งผู้บริหารเมื่อ ครับวันเดือนปีที่เท่าไหร่เขียนลงไปเมื่อ นะครับรวมแล้วกี่ปี ครับ เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ สภาพบริบทโรงเรียนที่สะท้อนเอกลักษณ์อัตลักษณ์ อันนี้ก็ เป็น ความเรียงนะครับเขียนร้อยเรียงมานะครับแล้วก็มีใน SAR ปีที่ผ่านมาอันนี้ง่ายหน่อยนะครับอาจจะก๊อปมาวางก็ได้ เรื่องการจัดการศึกษา ก็เช่นเดียวกันนะครับมีใน SAR ปีที่ผ่านมาก็สามารถเอามา ปรับ นะครับ สภาพเศรษฐกิจสังคมและชุมชนเขียนไว้อยู่แล้วทุกปีนะครับใน SAR นะครับเพราะฉะนั้นก็นำมาปรับฝุ่น ปรับปรุงเพิ่มเติมแก้ไข นะครับเพื่อให้มีการพัฒนานะครับ ทีนี้มาดู มาตรฐานที่1คุณภาพผู้เรียนมีผลการประเมินอยู่ในระดับ ครับตรงนี้เนี่ยถือว่ามีความสำคัญ นะครับนะมีความสำคัญยังไง นะครับ ถ้าเรื่องของคุณภาพเนี่ย นะครับก็จะต้อง มีรายละเอียดซึ่ง จะทำจาก ด้านหลังมาก่อนตามหลักการนะครับก็จะมีสรุป พูดง่ายๆคือให้สอดคล้องกับรายละเอียดที่อยู่ในส่วนที่ กำหนดเอาไว้นะครับตามที่เราได้เขียนไว้ที่หน้าสารบัญนะครับเราจะสรุปในส่วนที่2ก็คือรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา นะครับคุณภาพก็จะต้องตรงกัน นะครับกับส่วนที่2ซึ่งมีมาตรฐานที่1มาตรฐานที่2มาตรฐานที่3อยู่ในส่วนที่2ของ SAR นะครับส่วนนี้คือส่วนบทสรุปของผู้บริหารนะครับก็จะมีจุดเด่น ก็สอดคล้องกับรายละเอียดด้านในเอกสาร SAR นะครับจุดเด่นมีอะไรจุดเด่นของโรงเรียนนะครับ ไม่ว่าจุดเด่นอาจจะเป็นในเรื่องของการ สอบ ระดับชาติด้านพระพุทธศาสนา BNet ได้คะแนนสูงกว่าระดับประเทศระดับเขตระดับจังหวัด ก็ว่าไป ติดต่อกัน2 ปี 3 ปี นะครับหรือผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ ONET ก็ นำเสนอจุดเด่นได้นะครับมีจุดเด่นอะไรหรือมีผลการสอบ นู่นนี่นั่น ว่าไปได้เลยนะครับตรงนี้สามารถนำเสนอ ผ่านบทสรุปของผู้บริหารตรงนี้ได้เพราะ ผู้ประเมินภายนอกหรือสมส.ก็จะดูว่ามีจุดเด่นจุดควรพัฒนาอย่างไง นะครับ ในส่วนของจุดเด่นเนี่ยนะครับก็ พยายามนะครับ สืบค้น จุดเด่นของโรงเรียนของท่าน ซึ่ง เป็นผู้ที่คลุกคลีอยู่กับการปฏิบัติงานในโรงเรียนอยู่แล้วนะครับพยายามหาจุดเด่นว่า มีจุดเด่นยังไง นะครับ และก็จุดที่ควรพัฒนายังมีข้อบกพร่องที่ตรงไหนที่จะต้องมีการนำไปแก้ไข นำไปพัฒนา นะครับ และก็อาจจะดูจากข้อเสนอแนะของสมส.รอบที่3ด้วยก็ได้ว่าเรานำมาพัฒนานำปรับปรุงยังไงยังมีจุดด้อยที่จะต้องมีการพัฒนาเรื่องใดบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผล สัมฤทธิ์เรื่องของ ในเรื่องของคุณลักษณะพึงประสงค์ นะครับสิ่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะนำมาสังเคราะห์นะครับในส่วนจุดเด่นจุดที่ควรพัฒนาได้ นักเรียน อาจจะ มีจุดเด่นที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์เอกลักษณ์ก็ได้ ห่มดองมองเด่นสมมุติ ห่มผ้าสีทองมองเด่น เป็นสง่าอะไรก็ว่าไปให้มันสอดคล้องตรง เอกลักษณ์อัตลักษณ์วิสัยทัศน์ของสถานศึกษาด้วย นะครับนะก็ จุดเด่นจุดควรพัฒนาในหน้าที่5และก็ต่อเนื่องหน้าที่6เลยนะครับข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาคุณภาพ ราชการกมลทิพย์ขยับไปที่หน้าที่6ครับ ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาคุณภาพ ก็จะต้องเขียนร้อยเรียง ข้อความข้อมูล นะครับ ที่แสดงให้เห็นถึง ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในปีการศึกษาต่อไปว่ามีแนวทางการพัฒนาคุณภาพอย่างไร นะครับมาตรฐานที่2ในเรื่องของกระบวนการพัฒนาขออภัยครับกระบวนการบริหารและการจัดการ ก็จะมี หัวข้อ จุดเด่นจุดควรพัฒนาข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาเช่นเดียวกัน มาตรฐานที่3กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญก็จะมีหัวข้อจุดเด่นจุดควรพัฒนาและก็ ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาคุณภาพเช่นเดียวกันนะครับ นะตรงนี้ก็เป็นบทสรุปของผู้บริหารนะครับหลายโรงเรียนที่เขียนมาก็ ดีนะครับบางโรงเรียนก็ยังจะต้องแก้ไขปรับปรุงตรงนี้ นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปคลี่ดูข้างในนะครับนะแล้วค่อย กลับมาสรุปในส่วนบทสรุปของผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะครับเพื่อที่จะเห็นรายละเอียดและก็นำมาสรุปในบทสรุปของผู้บริหารนะครับ ในส่วนของบทสรุปของผู้บริหาร มีผู้เข้าร่วมประชุมจะสอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อทำความเข้าใจมีไหมครับ ต่อเนื่องไปหน้าที่7เลยนะครับสอบถามได้เลยนะครับ หน้าที่7ครับหน้าที่7ก็จะมีแผนพัฒนาเพื่อให้ได้มาตรฐานที่สูงขึ้น นะครับมีแผนพัฒนาที่จะ ให้มัน มีผลสัมฤทธิ์ หรือได้มาตรฐานสูงขึ้นนั่นเองนะครับแผนปฏิบัติงานที่1มีไหมครับแผนที่2ที่3ที่4หรือมีเยอะกว่านี้ก็สามารถนำเสนอได้แต่อย่างน้อยๆเนี่ยแผนปฏิบัติงานเนี่ยนะครับ ที่จะพัฒนาให้ได้มาตรฐานที่สูงขึ้นเนี่ย ก็ไม่น่าจะน้อยกว่า3แผน นะครับเพราะอะไรเพราะเรามี3มาตรฐาน3ด้าน สรุปง่ายๆก็คือผู้เรียน บริหารครู ผู้เรียนก็คือ คุณภาพของผู้เรียนบริหารก็คือการบริหารจัดการนะครับครูก็คือการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นะครับ3มาตรฐาน21ประเด็น3มาตรฐานจำง่ายๆก็คือผู้เรียนบริหารครู เห็นไหมครับแผนก็จะต้องมีอย่างน้อย3นะครับเยอะกว่านี้ก็ได้ ไม่เป็นไร นะครับหน้าที่7นะครับ ท้ายที่สุดของหน้าที่7หรืออาจจะมีหลายหน้ากว่านี้ก็ไม่เป็นไรถ้ามี ข้อความร้อยเรียงเยอะ นะครับแต่ก็ไม่ควรเยอะเกินไปให้ยืดเยื้อเพราะมันเป็นบทสรุปนะครับ ลงชื่อผู้รายงาน นะครับก็จะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวันที่เท่าไหร่ นะครับก็ เป็นเรื่องของแต่ละโรงเรียนไม่จำเป็นนะครับจะต้องวันที่ตรงกันแต่ละโรงเรียน หรือหลายๆโรงเรียนนะครับนะก็เป็นบทสรุปสำหรับผู้บริหารนะครับคร่าวๆนะครับหน้า5หน้า6หน้า7ครับมี ผู้เข้าร่วมประชุม สักถามไหมครับ ดูเลยนะครับโรงเรียนของพระคุณท่าน โรงเรียนของพี่น้องทุกท่านนะครับ นะว่า เป็นไปในทิศทางเดียวนี้ไหมเป็นไปในทิศทางเดียวกันไหม นะครับจะออกประมาณนี้ นะครับเพื่อให้ง่าย ทำไมเราต้องทำ เพื่อให้มันสอดคล้องกัน เพราะสมส.ผู้ประเมินภายนอกเขาก็จะดูรายละเอียด ข้อมูลเหล่านี้ นะครับ ถ้าไม่มีไปส่วนที่หนึ่งนะครับสามารถ